สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 9 เดือน 2 ปี 68 นะครับผม นะเมื่อวานนี้นะ ไม่มา ไม่มี 9 มาเลยนะ เมื่อวานนี้ไม่มี 9 มาเลยทุกคนนะ ขอโทษขออภัยด้วยครับผมนะ เข้ามาได้งวดหนึ่งแล้วก็หลุดอีกแล้วนะไม่เข้าต่อเนื่องเลย นะมาแก้มือใหม่ครับผม วันนี้ก็จะเอา วันนี้เอาเลขวินเข้ามานะ วันนี้มีเลขวิน เมื่อวานนี้หลุดครับผม วันนี้ก็ เข้าแน่นอนครับผมนะ วันนี้มาแน่นอน3ฮานอยวันนี้ก็จะเป็น1นะ1นะครับก็จะมี 13 14 15 16 19 1 1 8 กัน17แล้วก็10วันนี้มี1มาแน่นอนครับผม วันนี้เข้าแน่นอน วันที่ 9จะออกย้อนหลังไหมเนี่ย 9 จะมาไหม ตัวเน้นนะครับก็จะมี 13 14 15 แล้วก็16นะ รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็น ปกตินะ กับ VIP เรียบร้อยครับผมนะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะ1มาแน่นอน ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขวิน เลขวินนะครับมาเริ่มจากฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับก็จะมี1 9 1 9 5 6 1 9 5 6 3 7 0 1956370 ต่อไปนะครับก็จะเป็นปกติ ปกตินะครับก็จะมี 1 5 4 3 2 8 7 1 5 4 3 2 8 7 ต่อไปก็จะเป็น VIP ก็จะมี 1 9 4 5 6 7 3 1 9 4 5 6 7 3 นะครับ วิธีการเล่นก็คือ นำเอาตัวเลขทั้ง 7 ตัว มาจับวินกันนะครับ มาจับวินกันจับ เฉพาะบนหรือว่าล่างนะครับผมนะเลือกเอานะ ถ้าชอบล่างก็เล่นล่างชอบบนก็เล่นบนนะครับนะ เข้าใจนะ เลขเบิ้ลไม่เอานะครับนะ ไม่ต้องจับเลขเบิ้ลนะไม่เอาเลขเบิ้ลนะ เอามาจับวินกันก็ได้ทั้งหมด42หางนะ42หาง ก็นี่แหละทุกคนนะก็ขอให้มานะ ขอให้มาทั้งเลขวินแล้วก็ฮานอยสูตรเม็ดเดียวด้วยนะวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ